สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกกังหันลมมาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์2นะคะจำนวน4เส้นค่ะ ความยาวนะคะที่แม่เหมียวใช้อยู่ก็คือเส้นละ27เซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้ง2ด้านให้ได้ลักษณะอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะเราก็เรียงทั้ง4เส้นให้เสมอกันค่ะ วัดลงไปนะคะที่ความยาวค่ะ9เซนติเมตรค่ะ พับลงไปเลยค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ เส้นที่1เป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมานะคะ เอาเส้นที่2มาคล้องเส้นที่1ค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ ต่อมานะคะ จับตรงรอยพับค่ะ เส้นที่3นะคะ เอามาคล้องเส้นที่2ลงไปค่ะ ต่อมานะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ สอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นที่1มา ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆค่ะ เรากางออกนะคะ รวบปลายหางของเส้นที่3ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ใส่เหรียญค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะ ที่อยู่ด้านบนให้สอดลงมาด้านล่างค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือสอด มาทางซ้ายค่ะ เส้นริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะ เส้นสุดท้ายสอดมาจากทางซ้ายสอดผ่านนะคะ เส้นที่1ไปทะลุออกไปทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะ ที่อยู่จากทางด้านบนให้สอดลงมาด้านล่างค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะ ที่อยู่จากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะ ที่อยู่จากทางนะคะ ด้านล่างให้สอดขึ้นด้านบนค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะ ที่อยู่จากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมา แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ค่ะ เส้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบนค่ะ พับริบบิ้นนะคะมาทางขวา หลังจากนั้นวนปลายเส้นริบบิ้นกลับขึ้นมาด้านบนค่ะ เสร็จแล้วให้จับปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีบานเย็นค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นริบบิ้นจะชี้มาทางซ้ายให้ดึงออกไปนะคะ ค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้น เส้นริบบิ้นที่เราทำนะคะ เส้นต่อมา ให้จับตั้งฐานขึ้นไปค่ะ พับเส้นริบบิ้นกลับมาทางขวา หลังจากนั้นวนเส้นริบบิ้นกลับขึ้นมาด้านบนค่ะ แล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ ตรงเส้นสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาค่ะเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นนะคะให้ชี้มาทางขวา วนปลายริบบิ้นกลับขึ้นมาด้านบนค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะตรงเส้นสีบานเย็นค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้าย2เส้นนี้นะคะจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไป เอาเส้นสีบานเย็นหลบมาค่ะ พับเส้นริบบิ้นนะคะ ให้ชี้มานะคะทางขวา วนเส้นริบบิ้นกลับขึ้นไปค่ะ สอดลงไปเส้นสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะทั้งหมด4เส้นค่ะต่อมานะคะเส้นที่จะทำนะคะก็คือให้ชี้มาทางซ้ายเอาเส้นนี้หลบมาค่ะ พับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะสอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ หรือใต้ล่างเส้นสีบานเย็นนะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกนี่นะคะ นี่ค่ะ ตรงเส้นสีบานเย็นนี่นะคะตรงกลีบดอกสีบานเย็นนี่ ดึงออกมาค่ะ ต่อมาค่ะเส้นนี้ค่ะเส้นที่เราจะทำนะคะให้ชี้มาทางซ้ายเอาเส้นสีขาวนี้หลบมาค่ะ เราจะจับขึ้นไปด้านบนค่ะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนะคะสีบานเย็นหรือใต้ล่างเส้นสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นเราทะลุออกมาด้านล่างค่ะเราดึงออกมานะคะ ต่อมาค่ะ เส้นที่เราจะทำเส้นต่อมาก็คือเส้นที่อยู่จากทางซ้ายมือเอาเส้นนี้หลบมาค่ะ พับขึ้นไปด้านบนค่ะ พับปลายกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวหรือใต้ล่างเส้นสีบานเย็นค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกนี่ค่ะดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะเส้นสุดท้าย จับขึ้นไปด้านบนค่ะ พับกลับลงมานะคะสอดลงไปที่ฐานค่ะ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จับปลายริบบิ้นนะคะ หรือว่าพลิก ไปทางด้านหลังค่ะ พลิกไปทางด้านหลังค่ะ สอดเก็บตามลายเส้นค่ะ เส้นริบบิ้นจากด้านบนให้สอดลงมาด้านล่างค่ะ เส้นริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ เส้นริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ เส้นริบบิ้นจากทางขวาสอดมาทางซ้ายค่ะ เสร็จแล้วให้เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ